ถ่ายยัง สวัสดีครับ วันนี้เรามากิน Monster บาร์บีคิวกันอีกครั้งนะครับ
ที่ไหนคะเนี่ย
แถวอุดมสุขครับ อุดมสุข เย่
สั่งอะไรบ้างคะ
กี้สั่งชุด เริ่มต้น แล้วก็มันจะมีหมูสามชั้น หมูสามชั้นหมักโคชูจัง คอหมู
อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
คอหมู หมูหมักอะไรซอสเกาหลีหรือว่าแล้วก็สะโพกไก่มั้ง
อ่า
แล้วก็มีสั่งเพิ่มอีกกรุบกริบกรุบกริบ
เอาให้พี่เขาได้เหรอ เดี๋ยวจะพาไปดูที่สลัดบาร์
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นมุมสลัดบาร์นะคะ ซึ่งก็จะมีผักหลากหลายให้เลือก แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมน้ำจิ้ม อยากจะจิ้มอะไรก็ตักไป นี่ก็จะเป็นมุมเครื่องดื่มต่างๆนะคะ ก็สามารถมาตักเองได้นะ นี่ ตังมาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้ ขอบคุณค่ะ ตรงนี้นะทุกคนก็จะมีพวก อุปกรณ์การกินให้ ที่นี่นะเขาก็จะมีด้วยกัน3ราคานะ ก็จะมี329 379 แล้วก็450ก็จะมี4ราคานะ ก็จะมี229 329 แล้วก็379 แล้วก็ถ้าเป็นเนื้อก็จะ450และนี่ก็คือเครื่องเคียงนะทุกคน คือแบบ ตักได้จุกๆ และนี่อันนี้คือของโปรดของเรา ใบงา 3ชั้นเวลาที่แบบย่างแล้วห่อใบงาโคตรอร่อยเลย มาย่างหมูกันค่ะ ขอ เอาอันนี้ขึ้นไหม
อีกสักหน่อย มันต้องยังไง
ต้องเอาขึ้น
ประมาณนี้ ได้ไหม
3ชั้นนะครับน้องๆ
สองชั้นนะครับ
3ชั้นนะครับน้องๆ กินอีกแล้ว 3ชั้นอีกแล้ว
เฮ้ยเอาสำลีเอา
จะเห็นได้ว่า
โป๊แบงค์มาให้หน่อย
ทุกคนจะเห็นได้ว่าพวกเราอ่ะไม่เคยชวนกันไปออกกำลังกายเลย ค่ะ อันนี้คือ หมูหมักซอสเกาหลี จะเป็นเซตเริ่มต้น นะคะ เราสองคนก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือไม่สั่งเผื่อกันนะคะ ถ้ากินมากินบุฟเฟ่ต์ <laughs> โอ้ เดี๋ยวจะให้รู้นะครับน้องๆ ความอยากกินของพี่ฟิวในวันนี้ นี่อะไรครับน้อง อะไรคะเนี่ย
เดี๋ยวไปเที่ยวกับเพื่อนเดี๋ยวกินอีกเยอะอีกแน่นอน
<laughs> อ๋อ พวกเราอ่ะมีทริปการไปทำบุญในวัน
เสาร์นี้
เสาร์นี้นะคะ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าการไปเที่ยวครั้งนี้จะแบบ เจอฝนหรือเปล่า คือถ้าเจอฝนอีกเนี่ย การไปเที่ยวของเราอ่ะไม่เคยจะสำเร็จลุล่วงเลยนะ <laughs> ไปเที่ยวที่ไรเจอฝนก็บอกไว้เด้อ คือเจอแทบจะทุกทริปเลยอะ ยกเว้นทริปที่ไม่เจอฝนก็คือเจออุบัติเหตุเรื่องอื่น ไปอีต่องนั่นแหละ รถเสียเอยอะไรเอย <laughs> ตลกว่ะ ขอบคุณค่ะ ผักค่ะ เวลามากินปิ้งย่างต้องกินผักเยอะๆนะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของสำลีใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> อันนี้คืออะไรคะ
จาจังเมียนครับ
<laughs> นี่ก็คือสลัด นะน้องๆ ไปกินดีกว่า มันจะไหม้แล้วหมูเนี่ย คือถ้าเกิดตรงเนี้ยมันไฟแรงอ่ะ ก็ให้ย่างแบบตรงข้างๆนะ อันนี้คือเคล็ดลับเวลาที่เราอ่ะมากินปิ้งย่างแล้วแบบไม่อยากให้มันไหม้มากอ่ะนะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะไหม้ แล้วเอาตรงที่มันๆย่างไว้ นับหน้าไป <laughs> อ๋อเนี่ยเคล็ดลับนะเวลาแบบ อันนี้คือหมูใช่ไหมมันจะเส้นมันจะมาอย่างเงี้ยให้เราตัด อย่างนี้มันก็จะนุ่ม แต่จริงๆเขาก็หมักมาแล้วแต่ว่า อันนี้เป็น ตอนที่เรียนมานะ อันนี้เรื่องจริงไม่ได้อำ นี่ เอาละน้องๆได้เวลากินแล้วแหละ เราก็จะเอา ใบงา และหมู
อันนี้สุกหมดแล้วใช่ไหม
ต้องดูนะคะไม่ชัวร์ ดูเอา ยังไม่สุกหมดหรอก นะก็ กิมจิ ถั่วงอก อุ้ย <laughs> ปวยเล้ง <laughs> หลุด ไปกินแล้วนะบ๊ายบายทุกคน ให้ดูคำหนึ่งกินให้ดูคำหนึ่ง อันนี้มันคือสะโพกไก่ หมักโคชูจัง จะมีความนุ่มๆ แล้วก็หอมเครื่องเทศ แต่โดยรวมแล้วก็คืออร่อย อันนี้ สามชั้น ล้วนๆ ซุปกิมจิก็คือซุปกิมจิจริงๆ มีกิมจิแล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่น ไม่มีสามชั้น <laughs> ก็ถูกแล้วซุปกิมจิไง
ให้เขาเปลี่ยน ตะแกรงนะ เดี๋ยวเปลี่ยนตะแกรงให้หน่อย
อ๋อ เมื่อกี้หมูสามชั้น หมูสามชั้น อร่อย เหมือนหมูสามชั้นเลย ปะปีปิดให้หน่อย ปิดให้หน่อย